สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะคะ วันนี้มาอยู่ในด่านหนีน้ำท่วม ก็คือจะให้ทุกๆคนที่เล่นเกมเนี่ย หนีขึ้นไปบนบ้านหรือบนตึกหรือบนอาคารอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีน้ำพัดมาจากที่ไกลๆ อ่า ด่านต่อไปเป็นแคมป์ มาแล้วค่ะ โอ้โห อยู่บนบ้านหลังไหนดีเนี่ย เอาหลังนี้ดีกว่า ขึ้นไปเลยค่ะ อึ๊บ อยู่ตรงนี้ น้ำมาหรือยัง น้ำเริ่มมาแล้วเห็นไหม โอเค พี่ปลาหมึกช่วยด้วย โอ้โห บ้านเราจะพังไหมเนี่ย คนอื่นเขาอยู่บ้านหลัง โอ้โห บ้านหลังนู้นพังแล้วค่ะ เห็นไหม <laughs> โอ้โห ตายกันหมดเลย โห เราโชคดีมาก โอ้ มีแอบอยู่ตรงนี้คนนึงด้วย เย้ เรารอดอ่ะ เย้ โอเค มันจะแรนดอมทุกสิบวินาทีนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราผ่านเราโดยที่ไม่ตายเนี่ย เราจะได้สิบคะแนน เฮ้ย ขาไปไหน เฮ้ย ขาไปไหน โอ้โอ้โอ้ มาอีกแล้ว อยู่บนไหนดี โอ้ย เอา เอาหลังนี้ หลังนี้ คือ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ น้ำมา น้ำมาหรือยัง น้ำมาแล้ว จะรอดไหมคะเนี่ย หลังนี้มันดูแบบสนิมขึ้นอะ เฮ้ย ไม่พัง มัน มันเริ่มเขย่าแล้วค่ะ มันเริ่มสั่น เฮ้ย จะพังไหมเนี่ย พังแล้วว่ะ ไม่นะ อุ้ย ไม่นะ โอ้ย ผ่านแล้ว ครึ่งตัว คนครึ่งตัวหายไปแล้ว สงสัยบั๊กมั้งคะเนี่ย ด่านต่อไป อ้าว ด่านเดิม เอา เราอยู่บ้านหลังเดิมดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของเรา <laughs> อยู่บ้านหลังเดิม เซฟสุดละ น้ำมาแล้วค่ะ ยืนดูน้ำเนาะ สวยๆ โอ้โห ทำไมได้ยินเสียงคนตาย อุ้ย หลังนู้นพังอีกแล้วอ่ะ คือข้างหลัง หลัง หลังใหญ่ก็พัง เฮ้ยหลังนี้เลิศน่ะไอ้คนเต็มเลยค่ะ แต่น่าจะรอดแหละมั้ง แค่แป๊บเดียว เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่รอดด้วย พี่ปลาหมึกช่วยด้วย พี่ปลาหมึกช่วยด้วย อ่าด่านต่อไปเป็นด่านโรงเรียนค่ะ school มาเร็วไหนไหนเอาตึกไหนดี อุ้ยเราอยู่บนนี้ดีกว่า โอ้โห ตึกนี้ละกัน เฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วอะ อยู่บนนี้ อยู่บนนี้ เฮ้ทำไมอยู่ในนี้ <laughs> ออกไม่ได้ ช่วยด้วยติดคุก ออกไม่ได้ โอ้โห หลังนั้นพังไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราออกไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ทำไมออกไม่ได้ล่ะ โอเค ขึ้นมาอยู่ข้างบน ดูบรรยากาศรอบๆ เย้ รอดแล้วยังไม่ตายเลยนะคะ จะเล่นให้ ได้สัก ร้อยแต้มแล้วกันเนาะ โอเค ด่านต่อไปด่านอียิปต์ อียิปต์ อียิปต์ แล้วเราจะขึ้นมาอยู่บนนี้ บนนี้แล้วกัน โอเค <laughs> หาดี มาแล้วค่ะ โอ้ยเสียวเกือบ อันไหนจะพัง อันใหญ่เหรอ โอ้โห อันใหญ่สั่นแล้ว อันใหญ่สั่นแล้ว สั่นคลอนมาก ไปดูใกล้ๆก่อน ดึกดึกโอ้ยหล่นแล้ว หล่นแล้ว ทำมาใหญ่แต่ว่ารากฐานไม่มั่นคงนะคะเนี่ย ของเรารากฐานมั่นคงมาก <laughs> ยืนถังเท่เลยอะดูสิ ไม่รู้เหยียบอยู่บนอะไร อนุสรณ์โรบ็อก ด่านต่อไปค่ะ อีกสี่วินาที ตอนนี้เกตได้หกสิบแต้มแล้วนะ อีกสี่ตา จริงๆเล่นไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่จำกัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอขึ้นหน่อยสิ อุ้ยเธอขอขึ้นหน่อย โอ้ยขอบคุณมากค่ะ นี่เราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำไมขึ้นกันมาเยอะเลยล่ะ โอ้ยมาเร็วมาเร็วนะมาเร็ว อึ๊บ อึ๊บ ไม่ยุ่งฉันไม่ยุ่งฉันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยพังพังเฮ้ยพัง เฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้ก็ได้ บ้านสั่นแล้วโอ้ยตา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 ยโอ้ยบ้านพังแล้ว โอ้โห เย่ผ่านแล้ว อีกสามวิค่ะ Forest ป่าเหรอ ป่าเหรอ อ๋อปราสาทโอเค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 อยู่ตรงไหนดี นี่แล้วกัน ฮึบเฮ้ย ไม่เอาเราไม่เข้ามา อึบอึบเอออยู่บนนี้ หุย ทำไมไม่ขึ้นไปบนปราสาท โอ้โห ปราสาทดูสั่นคลอนไม่น่ารอด นั่นสะพานพังไปแล้วค่ะ มีคนตายต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเดี๋ยวของเราแข็งแรงมากอะ <laughs> เลิศน่ะเย้ อึ๊บ เย้ อ๋อรอบทิศเป็นน้ำแล้วเดี๋ยวเมืองมันจะมาเกิดตรงนี้แน่ๆเลย เป็นฟาร์มค่ะ ฟาร์มฟาร์มอ๋อนี่ฟาร์มเฮ้ยตึกนี้ที่พังใช่ไหมอ่ะ เออก็ได้เข้าไปกันหมดเลยตาม ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยนี่เราจะยืนตรงนี้เท่ๆสวยๆโอ้น้ำมาแล้วค่ะน้ำมาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงคนตาย เฮ้ยมี ในบ้านอย่างเท่เลยอ่ะ เฮ้ยมีบ้านบ้านหลังนี้ไม่พังนะคะ เฮ้ยหลังนั้นพังไปแล้วค่ะ เดี๋ยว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  เย้ ฮึ เก้าสิบคะแนนแล้ว ด่านต่อไปค่ะโอ้โหอยู่ตรงนี้แล้วกัน ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนั้นดูท่าจะฐานไม่มั่นคงนะขึ้นไปกันทำไมอ่ะ มาแล้วค่ะน้ำมาแล้วค่ะ โอ้โหมิ่นมากเลย นั่นไงนั่นไงฐานไม่มั่นคงพังแล้วพังแล้วโอ้โหตายกันระนาว ไม่รอดสักลาย เฮ้ย เรารอดน่ะ เฮ้ย อย่ากระโดด พังแล้ว โอ้ยตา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 ย เย้ มีชื่อขึ้นด้วยว่าผู้รอดชีวิตนะคะ มีสองคน กับคนนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะแล้วคนที่ตาย อ่ะอยู่บนฟ้า โอเคค่ะ นี่เราไม่เอาเราเอาอันไหนดี เราอยู่ เราอยู่ที่เดิม เราอยู่บนนี้ โอเค น้ำมาหรือยัง น้ำมาแล้ว เราจะอยู่อันที่ขึ้นสนิมนี่แหละค่ะ เมื่อกี้ อันนี้ไม่พัง เฮ้ย มีคนตาย โอ้ย ถัง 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 โอ้โห ลอยได้ เห็นไหมบอกแล้ว อันนี้ขึ้นสนิมอ่ะ ไม่พัง ฝั่งนู้นเริ่มพังแล้วค่ะ อุ้ย ของเราก็เริ่มพังแล้ว พังแล้ว ผ่านแล้ว ร้อยสิบคะแนนแล้วค่ะ เดี๋ยวด่านต่อไปด่านสุดท้ายแกจะลองตายดูเนาะว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน โอเคค่ะ จะลองตายดู อือ อีด อีด อยู่ตรงไหนถึงจะตายได้เนี่ย เฮ้ย เราครั้งที่เราจำได้ อันใหญ่นี่แหละ ตาย อยู่ด้วย นายอยู่ด้วย น้ำมาแล้ว นั่นไง อันใหญ่ เฮ้ย ทำไมคนนี้เหลือครึ่งตัวอีกแล้วอ่ะ อ้าย นี่ไงตายแล้ว โอเค อ๋อ มันมาเกิดบนนี้ค่ะ มองเห็นที่พื้นว่ามีเพื่อนรอดชีวิตหนึ่งคน สองคน อ๋อ ได้ดูเพื่อนได้เนาะ แต่เราก็จะไม่ได้แต้ม อ๋อ ด้านบนก็จะมีของขายนะคะ ใช้ ได้ ใช้เงิน Roblox ซื้อได้ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าตายขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ครั้งต่อไปเกรซจะมารีวิวเกมอะไร แล้วก็ด่านไหน เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Flood Survival นะคะ